ไม่อยากให้ได้ยินเสียง สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากิน พุทราแช่อิ่มค่ะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ คว้านเม็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่น่ากินมากเลยเห็นไหมคะ ดูท่าแล้วเดี๋ยวขอชิมดูก่อนค่ะอันนี้เป็นพุทราแช่อิ่มเนาะ กรอบ กรอบอร่อยสดมากเลยอ่ะ มีพริกเกลือให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีพริกเกลือด้วยนะ แต่ว่ากินเปล่าๆก็อร่อยเนี่ยค่ะ สดมากเลยกรอบอุ๊ยอยากให้ได้ยินเสียง กรอบมากนะ ไม่ต้องจิ้มเลย ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย เฮ้ยแล้วมันไม่หวานมากเลย มันพอดีเลย กรอบอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะดูดิ เนี่ย คว้านเม็ดออกให้เรียบร้อยเลย แล้วแบบรสชาติคือดีมากเลยมันไม่ได้หวานมากปกติแช่อิ่มมันจะต้องแบบคือหวานโดดเลยแต่อันเนี้ยไม่ กรอบมีความหวานแต่แบบมันไม่ได้หวานมากอร่อยอะโดยรวมแล้วรสชาติกลมกล่อมออกเปรี้ยวหวานนิดนึง นะคะเนี่ยดูสิโอ้ยอยากได้ยินถึงความกรอบอยากให้ได้ยินจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยดีอ่ะ อร่อยมากเลยทุกคน เนี่ย ไม่ต้องจิ้มเลย กินเปล่าๆก็อร่อย อร่อยมากตัวเนี้ยต้องไปลองนะคะ อร่อยจริง ไม่หวานกลมกล่อมกรอบ ไม่ต้องจิ้มก็อร่อย ค่ะไปลองค่ะ